เปิดโพสต์ อั้มพัชราภา สดๆร้อนๆผ่านอินสตาแกรม ชาวเน็ตกำลังรอฟัง สวัสดีค่ะซีส เป็นประเด็นที่ทุกคนยังรอคอยความชัดเจนกับเรื่องราวความรักที่จบลงของอั้มพัชราภาและอดีตแฟนหนุ่มไฮโซโพกประธานวง ซึ่งมีรายชื่อของแมทภีรนีย์มาถูกเชื่อมโยงด้วย ล่าสุดสดๆร้อนๆ อั้มพัชราภา มีความเคลื่อนไหวผ่านโพสต์ใหม่ในอินสตาแกรมเผยว่า สรุปโทรศัพท์พังทั้งสองเครื่อง ดับดับติดติด ติดสามนาทีดับสามนาที หลายข้อมูลหาย ต้องใช้คุยไลน์ใน iPad แทน ตอบช้าขออภัยนะ iPad ใหญ่เท่าคอม ยกไปไหนไม่สะดวก ท่ามกลางคอมเมนต์ให้กำลังใจจากเพื่อนๆ และแฟนๆ ในวงการอย่างคับคั่ง ทางด้านบุ๋มปนัดดาได้เผยผ่านรายการตกมันบันเทิงว่า ให้รอฟังจากปากอั้มพัชราภา เพราะเธอเตรียมออกงานอีเวนต์วันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้ ซึ่งเป็นงานภาพยนตร์เรื่องทิดน้อย ที่อั้มพัชราภาแสดงเป็นนางเอก คาดว่าอั้มพัชราภาน่าจะพร้อมตอบถึงประเด็นดังกล่าว ติดตามความแซ่บต่อยาวๆเลยนะคะซีด อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ